เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างตัดขนเป็นทรงขนสั้นให้กับน้องแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกันนะครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนัง เจ้าของก็เลยอยากให้ตัดขนสั้นนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้น ลดสาเหตุของการเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ แล้วก็จะได้ดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ จะได้ดูรู้ว่าจุดไหนที่เป็นแผลผิวหนังเป็นผื่นแดงผื่นคันจะได้ใส่ยาได้ตรงจุดนะครับ แล้วก็ช่วยลด ความ ร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบช่วยลดเห็บหมัดด้วยนะครับทรงนี้ดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ
ไข่ตุ๋นนะคะ มาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ เพราะว่าน้องเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสังกะตังตรงใต้ท้องแล้วบางส่วนนะคะ แล้วก็เจ้าของบอกว่าน้องเริ่มขนร่วง เห็นไหมนี่แค่หยิบนิดเดียวนะ ไม่ได้ดึงมากนะ นี่หยิบนิดเดียวก็ยังติดมือมาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
หลังจากพี่ช่างตัดขนสั้นให้กับน้องนะครับลดปัญหาเรื่องขนพันกันลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นสาเหตุของผื่นแดงผื่นคันของโรคผิวหนังนะครับพี่ช่างก็จะพาน้องมาอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับสูตรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องหมาน้องหมาน้องแมวนะครับช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของสุนัขและแมวได้นะครับพี่ช่างก็จะหมักแล้วก็ให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีนะครับ จะได้ไม่มีผื่นแดงผื่นคันจะได้ไม่มีเห็บหมัดนะครับแล้วก็พี่ช่างจะทำการบีบต่อมเหม็นแล้วก็เช็ดถูให้กับน้องด้วยนะครับเช็ดถูเพื่อที่จะลดการสะสมของขี้หูน้องจะได้ไม่เกิดอาการคันหูนะครับแล้วก็จะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยเพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ติดตาม ต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงบริเวณหางของน้องนะครับอยู่ตรงก้นของน้องนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับ สนใจใช้บริการติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ เช็ดหูให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับเอาขี้หูสะสมนะครับน้องจะได้ไม่มีขี้หูสะสมจะได้ไม่เกิดอาการคันหูนะครับไม่เป็นช่องหูอักเสบด้วยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะบีบต่อมเหม็นกัน ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น นี่พี่ช่างจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องนะครับสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงต่อมเหม็นเนี่ยมันทำให้เกิดกลิ่นคาวนะครับพี่ช่างก็จะบีบออกให้นะเห็นไหมนี่ นะฮะ บางครั้งก็เป็นน้ำหรือว่าข้นนะครับเป็นครีมแบบนี้นะครับ ต่อมเหม็นก็จะ ทำหน้าที่ในการ อ่า มีกลิ่นคาวติดตัวของน้องนะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้องหมาน้องแมวเราก็จะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องครับ จะได้ลดกลิ่นคาวติดตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างตัดขนเป็นทรงขนสั้นให้กับน้องแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกันนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังเจ้าของก็เลยอยากให้ตัดขนสั้นนะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นลดสาเหตุของการเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับแล้วก็จะได้ดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ จะได้ดูรู้ว่าจุดไหนที่เป็นแผลผิวหนังเป็นผื่นแดงผื่นคันจะได้ใส่ยาได้ตรงจุดนะครับ แล้วก็ช่วยลด ความ ร้อนในร่างกายนะครับน้องจะได้ไม่หอบช่วยลดเห็บหมัดด้วยนะครับทรงนี้ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ โอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ ไปกลับบ้านได้ลูก
เอาตะกร้าใหญ่
ขอดูหน้ากลมหน่อยขอดูหน้ากลมๆหน่อยไปเข้าตะกร้าก่อนลูก
ไม่ใช่ตะกร้าหนู
อยู่ตะกร้าใหญ่ของร้านก่อนลูกตะกร้าหนูไปเล็ก
อยู่ตะกร้า ตะกร้าหนูมันใบเล็กลูกมาอยู่นี่ก่อน